สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับช่อง Kitty Easyjeen ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นทายคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะ เตรียมไว้ทั้งหมด สามสิบ คำด้วยกัน เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีคนตอบถูกทุกข้อหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่านะคะคำแรกคือแอปเปิลค่ะแอปเปิลแอปเปิลภาษาจีนพูดว่า 苹果苹果แอปเปิลคำที่สองค่ะ กล้วย กล้วย ภาษาจีนพูดว่าเซียงเจียวเซียงเจียว กล้วย มาดูคำลักษณะนามของกล้วยกันค่ะ กล้วยนะคะ ถ้าอยู่แค่หนึ่งอันนะคะหนึ่งลูก คำลักษณะนามของมันเนี่ย เราสามารถใช้คำว่าเก้ออ่าอีเก้อเซียงเจียว หรือว่าจะใช้เกินก็ได้ค่ะอีเกินเซียงเจียว แต่ถ้ามันอยู่กันเป็นหวีนะคะ อยู่กันเป็นหวี เราจะใช้คำว่าป่าอี้ป่าเซียงเจียว อี้ป่าเซียงเจียว แต่ถ้ามันอยู่กันเป็นเครือเลยนะคะ เราจะใช้คำลักษณะนามอะไรดี อ่า เราจะใช้คำว่าชวนชวนอีชวนเซียงเจียว คำที่สามค่ะ มะม่วง มะม่วง มะม่วงภาษาจีนพูดว่าหมังกัวหมังกัว มะม่วง ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงล่ะคะพูดว่าอะไร อ่ะ พูดว่าหมังกัวนั่วหมี่ฟ่านหมังกัวนั่วหมี่ฟ่าน ข้าวเหนียวมะม่วง คำที่สี่ค่ะ ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนภาษาจีนพูดว่าหลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองล่ะคะ ก็ตรงตัวเลยนะคะ หมอนคือเจินโถ ทองคือจินนะคะ เพราะฉะนั้นทุเรียนหมอนทอง ภาษาจีนพูดว่าจินเจินโถหลิวเหลียน คำที่ห้าค่ะ องุ่น องุ่นภาษาจีนพูดว่าผูเถาผูเถาอ่าองุ่น คำลักษณะนามขององุ่นนะคะ ถ้าอยู่กันเป็นพวง เราจะเรียกว่าชวนชวนอ่าเป็นช่อๆ เป็นพวงๆนะคะ แต่ถ้ามันอยู่กันเป็นเม็ดๆนะคะ เราจะเรียกกันว่าเคอเคออ่าเม็ด คำที่หกค่ะ คำที่หก มังคุด มังคุด ภาษาจีนพูดว่าชานจูชานจู มังคุด คำที่เจ็ดนะคะ คำที่เจ็ดง่ายเลย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ ภาษาจีนพูดว่าเฉาเหมย เฉาเหมย คำที่แปดค่ะ สาลี่ สาลี่ ภาษาจีนนะคะ พูดว่า ซูหลี ซูหลี อ่ะบางคนอาจจะตอบแค่หลีอย่างเดียวก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าหลีตัวเดียวเนี่ยก็แปลว่าสาลี แล้วก็แปลว่าลูกแพรได้ด้วยนะคะ ผลไม้สองชนิดนี้เรียกว่าหลีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนนะคะ ว่าเอ๊ะเราพูดว่าสาลี่หรือลูกแพรเนี่ย เวลาอยากจะพูดถึงสาลี่ก็สามารถใช้คำว่าซูหลีได้นะคะ คำที่เก้าค่ะ สับปะรด สับปะรดภาษาจีนนะคะ พูดว่าปัวหลัว ปัวหลัว สับปะรด แต่คำว่าสับปะรดที่ไต้หวันนะคะ เขาก็จะมีคำศัพท์ของเขานะคะ เขาเรียกกันว่าเฟิ่งหลี เฟิ่งหลี สับปะรด อย่างพายสับปะรดนะคะ ของขึ้นชื่อของไต้หวันเนี่ย เราก็เรียกกันว่าเฟิ่งหลีซู เฟิ่งหลีซู อ่า พายสับปะรด คำที่สิบค่ะ ขนุน อ่า ขนุนภาษาจีนนะคะ เรียกว่า ปัวหลัวมี่ ปัวหลัวมี่ ขนุน คำที่สิบเอ็ดค่ะ ส้ม ส้มนะคะ ภาษาจีนพูดว่า จีจื่อ จีจื่อ ส้ม อ่า แต่บางคนตอบว่าเฉิงจื่อนะคะ เฉิงจื่อ ไม่เหมือนกันนะคะ เฉิงจื่อเนี่ยจะแปลว่าส้มเช้งค่ะ อ่า จีจื่อเนี่ยก็จะเป็นส้มนะคะ เปลือกบางๆ สามารถใช้มือปอกได้ ข้างในเป็นกลีบๆนะคะ ส่วนส้มเช้งเนี่ย เปลือกมันจะหนาค่ะ ต้องใช้มีดในการปอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ จีจื่อกับเฉิงจื่อต่างกันค่ะ ต่อมาคำที่สิบสองค่ะ ส้มเหมือนกันค่ะ แต่เป็นส้มโอนะ อ่ะ ส้มโอภาษาจีนค่ะ พูดว่า โย่จื่อ โย่จื่อ ส้มโอ คำที่สิบสามค่ะ เงาะ เงาะ ภาษาจีนพูดว่า หงเหมาตาน หงเหมาตาน สิบสี่ค่ะ ชมพู่ ชมพู่คือ เหลียนวู่ เหลียนวู่ ชมพู่ ต่อมาค่ะ คำที่สิบห้า ลิ้นจี่ อ่า ลิ้นจี่ภาษาจีนพูดว่า ลี่จือ ลี่จือ ลิ้นจี่ ภาษาจีนพูดว่า ลี่จือ นะคะ ถ้าอย่างนั้นน้อยหน่าเนี่ย ภาษาจีนพูดว่า ฟานลี่จือ ฟานลี่จือ น้อยหน่า คำที่สิบเจ็ดค่ะ ฝรั่ง ใบให้ว่าขึ้นต้นด้วยฟานเหมือนกันค่ะ อ่ะ ฟานฉือหลิว ฟานฉือหลิว ฝรั่ง คำที่สิบแปดค่ะ กีวี กีวี ภาษาจีนคือ หมีโหเถา หมีโหเถา กีวี คำที่สิบเก้าค่ะ อะโวคาโด อะโวคาโด ภาษาจีนนะคะ เรียกว่า เอ้อหลี เอ้อหลี เอ้อตัวนี้นะคะ ก็เขียนเหมือนกันกับคำว่าจระเข้เลยนะคะ เอ้อหยู เอ้อหยู ไม่รู้ว่าเพราะมีสีเขียวๆเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ก็เลยมีตัวเอ้อเหมือนกัน คำที่ ยี่สิบ ค่ะ ลำไย ลำไยภาษาจีนนะคะ เรียกว่าหลงเหยียน หลงเหยียน อ่า ลำไย เรียกเป็นตามังกรเลยนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลองกอง อ่า ลองกองภาษาจีนนะคะ เรียกว่า เยเซอร์กัว เยเซอร์กัว ลองกอง คำที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ท้อ อ่า ลูกท้อนะคะ ภาษาจีนเรียกว่า เถาจื่อ เถาจื่อ ส่วนดอกท้อนะคะ ก็ เถาฮวา เถาฮวา อ่า ดอกท้อ คำที่ ยี่สิบสาม นะคะ แก้วมังกร อ่า แก้วมังกรภาษาจีนเรียกว่า หัวหลงกัว หัวหลงกัว แก้วมังกร ซึ่งแก้วมังกรที่เราพบเจอกันได้ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมีสองสีใช่ไหมคะ สีขาวกับสีแดง อันนี้เนี่ยภาษาจีนนะคะ ถ้าสีขาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าป๋ายซิน ป๋ายซินหัวหลงกัว แต่ถ้าเป็นสีแดงนะคะ ก็หงซิน อ่ะ หงซินหัวหลงกัว คำที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คำนี้ง่ายนะคะ แตงโม อ่ะ แตงโมนะคะ ภาษาจีนพูดว่า ซีกวา ซีกวา อ่ะ แตงโม คำที่ ยี่สิบห้า ค่ะ กวาเหมือนกันนะคะ แคนตาลูป อ่า แคนตาลูปภาษาจีนพูดว่า ฮามี่กวา ฮามี่กวา คำที่ ยี่สิบหก ค่ะ ทับทิม ทับทิม ภาษาจีนพูดว่า ฉือหลิว ฉือหลิว ต่อมาค่ะ คำที่ ยี่สิบเจ็ด คำนี้ง่ายนะคะ เชื่อว่าทุกคนตอบได้ อ่ะ มะละกอ มะละกอภาษาจีนคือ มู่กวา มู่กวา คำที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เชอร์รี่ อ่า เชอร์รี่ คำนี้ภาษาจีนคือ ยิงเถา ยิงเถา เชอร์รี่ คำที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ มะพร้าว มะพร้าวภาษาจีนเรียกว่า เย่จื่อ เย่จื่อ มะพร้าว ส่วนถ้าเราอยากพูดว่าน้ำมะพร้าวนะคะ ก็เรียกว่า เย่จื่อสุย เย่จื่อสุย น้ำมะพร้าว หรือบางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรียกว่า เยจือได้ไหม อ่ะ เยจือ เพราะว่าน้ำแตงโมยังเรียกว่าซีกวาจือเลย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรียกว่าเยจือเนี่ยจะกลายเป็นน้ำกะทิค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเยหน่าย เยหน่ายกับเยจือ แปลว่าน้ำกะทิ เยจือสุย แปลว่าน้ำมะพร้าวค่ะ และคำสุดท้ายของเรานะคะ คำที่ สามสิบ เสาวรสค่ะ เสาวรส ภาษาจีนเรียกว่า ป่ายเซียงกัว ป่ายเซียงกัว เสาวรส โอเคค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกมทายศัพท์ผลไม้ สามสิบ คำของเรา ก็ถ้ามีใครอยากให้ทำคำศัพท์หมวดอื่นๆ เป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย อย่าลืมกดติดตามช่อง Kitty Easyjeen ด้วยนะคะ จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของเรา โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย